สวัสดีครับ ใครที่ตัดสินใจสร้างบ้านขายเพราะลูกค้าบอกว่า อยากเห็นบ้านจริงบ้างครับผม ใครที่ได้ยินประโยคลักษณะนี้แล้วก็รีบร้อนเลยในการตัดสินใจ ต้องระวังนะครับต้องระวังเข้าใจครับว่าเรามือใหม่ยังไม่ได้เริ่มต้นสักหลัง ยังไม่เคยมีใครเห็นผลงาน แล้วเราก็ตีความว่า แล้วเราก็ตีความว่า ลูกค้าคงอยากที่จะเห็นบ้านจริงก่อน เห็นของจริงก่อนถึงจะตัดสินใจ ซื้อบ้าน ตัดสินใจ จองอะไรประมาณลักษณะนี้ใช่ไหมที่จริงอ่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของข้อมูลอันน้อยนิดแค่นั้นเองนะครับ ยกตัวอย่างให้ทีมงานเราเห็นภาพนะ ทำไมถึงมีคนกู้สร้างได้ ทั้งทั้งที่ยังไม่เห็นบ้านจริง อาจจะมีเหตุผลอื่นประกอบกันด้วยแต่ถ้าย้อนมาในเรื่องของบ้านจริง ที่ยังไม่ได้สร้างทำไมเขาถึงกล้าตัดสินใจ เห็นไหม เราต้องคิดถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะ สวัสดีครับคุณ ติ๊กหรือเปล่าครับ เอส ที มือใหม่หลายๆท่านเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราได้ สำรวจตลาดที่เราได้เทสตลาดกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย เราจะได้คุยกับลูกค้า และประโยคที่เราจะได้ยินจากลูกค้าคืออยากเห็นบ้านจริง และแล้วท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ ที่ยังไม่มีข้อมูลแน่นสักเท่าไหร่ ก็เผลอตัดสินใจจากคำพูดนี้ครับ และไม่ใช่เป็นคำพูดที่แบบ เป็นลูกค้าที่แท้จริงสักเท่าไหร่ บางคนอาจจะเป็นอะไรล่ะ คนที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งไม่ได้มีรายได้อะไรเลยแต่พูดออกมาแล้วเราก็เผลอคิดไปเอง และได้ทำการสำรวจตลาดไม่ได้เยอะอะไร พูดคุยกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายยังไม่ได้มากมายอะไรแล้วเราก็ด่วนสรุปว่าเฮ้ย ลูกค้าที่เขาไม่กล้าส่งเอกสารมาไม่กล้าตัดสินใจจอง ไม่อยากที่จะคุยกับเราเพราะว่าเรายังไม่มีบ้านจริง หลายๆคนตีความอย่างนี้นะ บอกเลยครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลอันน้อยนิดแค่นั้นเอง อย่าสร้างบ้านขายเพราะลูกค้าบอกว่าอยากเห็นบ้านจริง เราต้อง เข้าใจก่อนนะเริ่มต้น เรามีทุนน้อยหรือว่าแทบที่จะไม่มีเงินทุนเลย เราก็เลย ขายก่อน เทสตลาดก่อน สร้างตัวตนก่อนสื่อสารกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราก่อน มีลูกค้าติดต่อสอบถามมา เก็บรวบรวมข้อมูลเป็นโปรไฟล์ของเรา เพื่อนำไปวิเคราะห์สรุปในโอกาสต่อๆไปได้อย่างดี พอถึงจุดหนึ่งถ้ามีลูกค้าติดต่อมา แล้วกล้าที่จะจองนั่นคือสิ่งที่ดีมากๆข้อมูลพวกนี้เรานำไปสู่การเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนทั้งหมดได้เลยครับ แต่การเริ่มต้นของเรา ที่เรายังไม่หาเงินเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุน เอาเงินมาสร้างบ้านหลังแรกก่อนเลยโดยที่เรายังไม่ได้ขายเพราะว่าเราทุนน้อยเราต้องการที่จะขายก่อนต้องการที่จะรู้ก่อนว่าเมื่อเราลงทุนไปแล้วมันไม่ผิดพลาดแน่นอน ลดความเสี่ยงแน่นอน เข้าใจตัวเองก่อนนะเรื่องนี้นะเข้าใจตัวเองก่อนนะไม่ใช่ลูกค้าสองคนสามคนบอกว่าอยากเห็นบ้านจริงก็วิ่งไล่ล่าไปหาเงินมาสร้างบ้านจริง บางคนบ้านจริงหลังแรกที่ตัวเองสร้างแถมเป็นหลังตัวอย่างด้วยนะครับ ไม่ยอมขายสักที <laughs> เป็นหลังตัวอย่างเท่ากับว่าคุณจะต้องหาเงินมาสร้างอย่างน้อยสองหลังขึ้นไป ไปกันใหญ่เลยทีนี้ไปกันใหญ่เลยบอกเลยนะครับ ระยะเกี่ยวกับ พฤติกรรมของลูกค้าเศรษฐกิจบ้านเมืองความเร็วกฎระเบียบอะไรต่างๆเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว รีบสร้างรีบโอนรัวๆนะครับอย่าให้ไปนอนนิ่งนาน เมื่อไรที่ไปนอนนิ่งนานๆนี่บอกไว้เลยครับมันหวั่นๆจากภายในแล้ว เราห้ามคิดถึงโมเดลของธุรกิจรุ่นเก่าเป็นขาดนะ โมเดลของธุรกิจรุ่นเก่าคือ กว่าที่จะได้ที่ดินมา อ่าเมื่อได้ที่ดินมาแล้วลงทุนหลายล้านถมอีกเป็นปี ยื่นเอกสารอีกครึ่งปีเป็นปี อ่าทำกำแพงรอบโปรเจกต์อีกครึ่งปี กว่าที่จะได้โอนหลังแรกผ่านไปแล้วสองปีได้โอนหลังแรก ไม่ใช่ยุคนั้นแล้วนะ เปลี่ยนใหม่เราต้องมาอย่างรวดเร็ว ฟุบฟับฟุบฟับนี่ แต่รวดเร็วอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่เราได้สำรวจตลาดมาอย่างดีแล้ว เพราะเราทุนน้อยครับ แล้วข้อมูลที่เราได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้ อันนี้มีคนอื่น ก็เห็นเช่นกัน ไม่เชื่อเราลองไปสังเกตดูในพื้นที่เราสิ เฮ้ย เมื่อเดือนที่ผ่านมายังมีเพียงแค่สองโครงการอยู่เลย เรา กับเจ้าที่แล้วนะหรือว่าเราจะกับคนที่มาหลังเรา พอเดือนนี้มาเพิ่มอีก สามโครงการห้าโครงการมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆโดยเฉพาะทีมงานเราท่านใดที่รู้ว่าการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้ กรณีที่ดินค่อยๆเจรจาจ่ายค่าที่ทีละรอบทีละงวดก็ได้การสร้างบ้านขายไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรรก็ได้ ข้อมูลพวกนี้ถึงคนมากขึ้นมากขึ้น ผู้ประกอบการท่านเจ้าของโครงการอื่นที่พอจะมีเงินทุนในระดับหนึ่งตอนนี้ให้ความสนใจกันเยอะมากๆนะครับ รวมถึงคนที่ทำงานประจำด้วยนะ ดังนั้นเราต้องเร็วไว้ก่อนอย่าสร้างบ้านขายเพราะลูกค้าบอกว่า อยากเห็นบ้านจริงเป็นขาด กาดอกจันไว้เลยต้องเข้าใจดีก่อนว่าเราเริ่มต้นยังไงเราเริ่มต้นเราทุนน้อย เราต้องฟังจากข้อมูลที่เราได้สำรวจตลาดมาอย่างดีไม่ใช่ฟังจากปากคนคนสองคนอยากเห็นบ้านจริงอยากเห็นบ้านจริงย้อนกลับตัวอย่างที่ผมยกให้ยกให้ดูคือ แล้วถ้าอยากเห็นบ้านจริงทำไมบางคนถึงกล้าที่จะยื่นกู้สั่งสร้างล่ะยังไม่เห็นบ้านจริงเลยทำไมถึงกล้าที่จะไปขอสินเชื่อถึงกล้าที่เป็นหนี้ บางคนบ้านยังไม่เสร็จเริ่มที่จะผ่อนค่างวดอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะ อ่าข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง เราจะต้องเข้าใจเหตุผลในการตัดสินใจลงทุน ที่เราตัดสินใจทำสัญญาจะซื้อจะขายกับเจ้าของที่ ที่เราตัดสินใจเริ่มที่จะขาย ได้พูดคุยสื่อสารกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เราตัดสินใจทำคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอมีลูกค้าติดต่อสอบถามมา ที่เราตัดสินใจไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุน เพราะว่าเราได้สำรวจตลาดมาอย่างดีแล้ว ได้ดูโครงการอื่นมาอย่างดีแล้ว เห็นจุดเด่นจุดด้อย เราได้กระบวนการขั้นตอนของเอกสาร ของการ กระบวนการขั้นตอนของการขายของการวิเคราะห์ลูกค้าเบื้องต้นต่างๆนานามาพอสมควรแล้ว มีสามดีที่สวยเริ่มที่จะขายแล้วลูกค้าติดต่อสอบถามมา เฮ้ยในพื้นที่ตรงนี้น่าสนใจ พอถึงจุดหนึ่งใครที่ทำตามที่ผมว่าเราจะรู้จากข้อมูลจากการลงมือทำด้วยตัวของเราเองว่าเฮ้ย มันต้อง ลงทุนแล้ว มันต้องเข้มขึ้นแล้วมันต้องขยับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว ไม่ได้หมายความว่ามีคนมาถามว่าจะเห็นบ้านจริง หรือว่าจะต้องมีคนจองมาก่อนเต็มเฟสไม่ใช่นะครับไม่ใช่แต่มันเกิดจากข้อมูลที่เราได้เป็นคนสื่อสาร กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเรา ได้ทำเพจทำคอนเทนต์ได้ขายทั้งออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆ คุณจะรู้ครับว่าน่านน้ำตรงนี้ สมควรจะเป็นของเราแล้ว สมควรที่เราจะต้องจับจองและเอาให้ถึงจุดนั้นให้ได้ เราตัดสินใจลงทุน เพราะเกิดจากข้อมูลที่เราได้ตามขั้นตอนที่เราได้ทำตามขั้นตอนที่ว่ามา แล้วเราก็ตัดสินใจลงทุนตามข้อมูลที่ว่ามาไม่ใช่ตัดสินใจลงทุนเพราะมีใครมาถามว่าอยากเห็นบ้านจริงก่อนเนี่ยหรือว่ามีคนมาจองนะ เฮ้ยจองหลังแรกแล้วเราเริ่มเลยไม่ได้หมายความเช่นนั้นนะ เพราะอะไรครับ คนที่จองหลุดจองไปมหาศาล คนที่บอกว่าอยากเห็นบ้านหลังแรกตอนนี้ไม่รู้ไปซื้อโครงการไหนแล้วก็ไม่รู้ ถ้ามันผิดกระบวนการขั้นตอนนี่ คนละเรื่องเลยนะครับ mindset เราก็จะไม่ถูกต้องการลงทุนของเรามันจะลงทุนจากการที่ฟังคนอื่นบอกฟังคนอื่นพูดโดยที่เราไม่มีน้ำหนักไม่มีความมั่นใจจากภายในตัวเราเองเลยข้อหนึ่งต้องเข้าใจผลในการตัดสินใจลงทุนก่อน วันนี้มาเร็วนิดนึงนะครับวันนี้มาเร็ว <laughs> เพราะวันนี้เราจะดูโรลส์รอย <laughs> จะดูว่าจะได้โล อะไรอะโรลส์รอยคันที่สองหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อ่าเป็นกำลังใจสี่ปีมีครั้งหนึ่ง นะคู่ไหนที่ดูแล้วอีมันน่าสนุกมันน่าตื่นเต้น ก็มีส่วนร่วมกับเขาหน่อยไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็นิ่งกับเขาอย่างเดียว สวัสดีครับคุณณัฐพล พีเคคุณติ๊กพี่สมเกียรติทีมงานเราทุกๆคนขอบคุณมากครับผมแวะเวียนมาทักทายกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ มีทุกอย่างแต่ไม่มีความมั่นใจนะความมั่นใจนะบอกเลยนะกาดอกจันไว้แล้วก็รีบไปทำความมั่นใจมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อ เราเป็นคนลงมือทำในการสำรวจตลาดเอง เราจะต้องเป็นคนลงมือทำในการสำรวจตลาดเอง เราจะต้องไปสอบถามโครงการอื่นๆทำตัวเป็นลูกค้าสืบหาข้อมูลมาเขาขายราคาเท่าไหร่ ดูบ้านฟังก์ชันการใช้สอยต่างๆจุดเด่นจุดด้อยของเขาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เขาใช้เทคนิคการปิดการขายของเซลล์ของผู้จัดการของเจ้าของโครงการวิเคราะห์ทำเลของเขาดูสิ เราจะต้องพาตัวเองไปคุยกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ พ่อค้าแม่ค้า ในชุมชนร้านก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆร้านค้าขายของดีๆในหน้าในพื้นที่ เราจะต้องลงมือทำเองลักษณะนี้แล้วจดบันทึกรวบรวมข้อมูลนะ พอถึงจุดหนึ่งคุณจะรู้ว่าที่ที่เรามี ทุนที่เรามี และแบบบ้านที่เราสรุปว่าเราจะสร้างนี่ มันสมควรที่จะลงทุนหรือเปล่า มันจะขายได้ไหม หรือว่าเราจะเปลี่ยนเกมปรับเปลี่ยนตรงไหนยังไงเราจะรู้จากข้อมูลที่เกิดจากการลงมือทำของเราเอง แต่ถ้าเราไม่ยอมทำตามที่ผมว่าเราไปฟังคนนู้นทีคนนู้นทีต่างๆนานา มันเขว มันเขว มันเป็นข้อมูลที่หลายทางและไม่ชัดเจนพอไม่ชัดเจนปุ๊บเราก็ไม่มั่นใจ ข้อดีในยุคปัจจุบันนี้ความสุดยอดคือเราสามารถขายก่อน นี่คือความสุดยอดนะ เราสามารถขายก่อนโดยที่เราเป็นคนสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าได้เองโดยตรงเลยแล้วโคตรประหยัด ถึงแม้ถึงแม้ว่า Facebook จะค่าโฆษณาเพิ่มขึ้น <laughs> แอบเย็บนิดนึงแอบเย็บนิดนึงก็ยังถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ยังเข้าถึงได้อยู่ TikTok แพลตฟอร์มอื่นเราก็ค่อยๆขยายกันไป เมื่อเทียบกับการทำธุรกิจในยุคก่อนๆมือใหม่ทุนน้อยยังได้เปรียบอยู่ยังสามารถทำได้อยู่เพราะเราสื่อสารกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้ เลยทันทีโดยที่ยังไม่ต้องมีบ้านตัวอย่าง ยังไม่มีบ้านจริงยังไม่ต้องไปหาเงินมาเป็นล้านๆอะไร สาม ดี สามพันห้าร้อย สี่พัน ห้าพัน อยู่ช่วงนี้ได้มา สามถึงห้า รูป สร้างเพจสร้างคอนเทนต์สวยๆอย่างเช่นคุณณัฐพลมีที่อยู่นะเราสามารถขึ้นป้ายหน้าโครงการเราเองได้เลย ไม่ต้องไปขออนุญาตใคร เทสตลาดซาวเสียงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมีคนติดต่อสอบถามมาเฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเว้ยข้อมูลพวกนี้จะนำไปสู่การตัดสินใจลงทุน ซึ่งมันจะสร้างความมั่นใจจากภายในของเรา แล้วถ้าใครมาพูดอะไรปุ๊บเราก็จะ เราก็จะฟังแต่เราก็จะไม่ได้เชื่อข้อมูลไหนที่มันไม่ตรงจากสิ่งที่เราได้ทำได้ทำมา โอเคนะครับจัดไป สวัสดีครับคุณอ่า มโรสลีขอบคุณมากครับคุณเบนทักทายทีมงานเรา อ่าอย่าสร้างบ้านขายเพราะลูกค้าบอกว่าอยากเห็นบ้าน จริง ไม่เอา เป็นเพียงแค่ข้อมูลบางส่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะบอกกันเลยนะตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้ว ข้อสอง ข้อสอง คนที่อยากเห็นบ้านจริงๆอันนี้เป็นความลับจากประสบการณ์ <laughs> คนที่อยากเห็นบ้านจริง อยากเห็นบ้านจริงก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่คือกลุ่มลูกค้าที่ยังไม่พร้อมครับ อันนี้คือความลับเลยนะไม่มีใครมาบอกเรานะ ส่วนใหญ่คือกลุ่มลูกค้าที่ยังไม่พร้อม ทำทีทำเชิงวางฟอร์มแอคท่าอะไรต่างๆนานาแต่จริงๆอ่ะศักยภาพยังไม่ถึงหรอก บางคนติดบูโรด้วยซ้ำไป แต่พอมาดูปุ๊บโอ้ยอยากเห็นบ้านจริงก่อน ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่บางครั้งเรายังไม่รู้กระบวนการขั้นตอนใช่ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็หลงเชื่อตามสิ่งที่เขาบอก แต่บอกให้เลยนะครับจริงๆแล้ว ลูกค้าที่อยากเห็นบ้านจริงๆก่อนเนี่ย ไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่ และ เขาไม่ได้ดูโครงการคุณเพียงแค่โครงการเดียว เขาดูโครงการอื่นมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวนี้ข้อมูลมาถึงกันหมด เพียงแค่รูป สาม ดี เนี่ยเขาก็รู้แล้วบ้านจะออกมาหน้าตาประมาณไหนเฮ้ยก่อนหน้านี้เราไปดูมาแล้วห้าโครงการอ่าโอเคหน้าตาประมาณนี้โครงการนี้แตกต่างอย่างนี้ โอเคมันก็อาจจะอาจจะสวยขึ้นอยู่หน่อยนึงอ่าตรงผนังตกแต่งตรงนี้ อ่าหรือว่าตรงมุมด้านข้างตรงนี้ แต่โดยรวมมันก็คงประมาณนี้แหละ เขามองออกหมดแล้ว โอเคไหมครับ อ่าดังนั้นอย่าตัดสินใจเพราะลูกค้าบอกว่าอยากเห็นบ้านจริงต้องมีข้อมูลอื่นประกอบกันด้วยห้ามหลงประเด็นเป็นอันขาด ข้อสองนี่คือความลับเลยนะ เราชอบหลงเชื่อ หาข้อสามข้อสามข้อสาม ข้อนี้ก็จากประสบการณ์จริงเหมือนกัน ลูกค้าที่ต้องการบ้านเราจริงๆนะต้องการบ้านจาก Enjoy Home จริงๆต้องการบ้านจากของคุณพิธิพัฒน์จริงๆของคุณเบนซ์จริงๆของทีมงานเราจริงๆเนี่ย เขารอได้ เขารอได้ พี่พอดีหนูอยากได้บ้านก่อนปีใหม่นะอยากรีบขึ้นบ้านใหม่เลยช่วยจัดให้หน่อย ถ้าเราเผลอไปเชื่อลักษณะนี้เท่ากับคุณจะไปอยู่ในเกมของเขาทันที คุณจะไปอยู่ในเกมของเขาทันที ลูกค้าเรารอตั้งแต่เฟสหนึ่งจนถึงเฟสห้า ไม่ได้หมายความว่าให้ลูกค้ารอนานนะแต่เราจะต้องอยู่ในเกมของเรา เราจะต้องรู้ว่าเรามีทุนเท่าไหร่เราเริ่มลงทุนจากอะไรเราตัดสินใจลงทุนจากอะไรจากข้อมูลส่วนไหนยังไงไม่ใช่เขาบอกว่าพี่อยากที่จะอยู่ก่อนปีใหม่ แล้วขอหลังในสุดด้วยนะ ถนนน้ำไฟมาเต็มพอถึงสุดแล้วปุ๊บพี่ขออภัยด้วยหนู ยังไม่พร้อมพี่ขออภัยด้วยหนูได้โครงการอื่นไปแล้วพี่ขออภัยด้วยหนูย้ายงานแล้วผมย้ายงานแล้ว เหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ ลูกค้าที่ต้องการบ้านของเราจริงๆเขารอได้ครับ เขารอได้ ดังนั้นอย่ารีบร้อนเพียงแค่ว่า เขาอยากเห็นบ้านจริง เขาจะตัดสินใจจองต่อเมื่อเขาเห็นบ้านจริงตัดสินใจซื้อต่อเมื่อเขาเห็นบ้านจริงแล้วเราก็รีบรีบเพราะอะไรเพราะว่ากลัวเขาเปลี่ยนใจกลัวเขาไปที่อื่นคิดเสมอว่า บ้านและเจ้าของบ้านต้องคู่ควรกันเนี่ย บ้านและเจ้าของบ้านต้องคู่ควรกัน ผมคิดอย่างนี้เสมอเลยนะ ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนใจลูกค้าอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าเปลี่ยนใจจริงๆย้ายงานอะไรก็แล้วแต่มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ลูกค้า ไม่สะดวกหรือว่าไม่ได้บ้านหลังนั้นน่ะ ผมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณนั่นแสดงว่าจะมีเจ้าของบ้านตัวจริงนั่นนั่นแสดงว่าจะมีลูกค้าที่พร้อมกว่าที่สะดวกกว่าที่รวดเร็วกว่า เราต้องมีวิธีคิดอย่างนี้มี mindset อย่างนี้พอเรามีวิธีคิดอย่างนี้มี mindset อย่างนี้เกิดอะไรขึ้น เรามีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป <laughs> เรามีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป ในการไลฟ์ของเราต่อไปในการเซลฟี่ในการถ่ายรูปหน้างาน ในการขายต่อไป และแล้วสิ่งดีๆมันก็กลับมาครับ สิ่งดีๆมันก็กลับมาจริงๆเลือกตีความหมาย นั่นแสดงว่าจะมีเจ้าของบ้านตัวจริงเร็วๆนี้ ไม่เคยคิดว่าลูกค้าจะหายากจะขาดแคลนคนนี้ไปแล้วฉันจะต้องดิ้นรนให้อีกเป็นแรมเดือนไม่เคยคิดเช่นนั้นเลย พอบางครั้งมาหลุดปุ๊บ กลับมาดูข้อมูลปุ๊บคืนนี้ เจรถจัดใหม่ปุ๊บได้ลูกค้าใหม่มาเลย <laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ลูกค้าที่ต้องการบ้านของโครงการเราจริงๆเขารอได้ confirm เลยเรื่องนี้ confirm เลย ถึงที่สุดแล้วบางคนแต่งตัวเป็นปีๆพอครบรอบที่เขาจะ ถึงหลังที่เขาจองไว้หรือว่าถึงหลังที่เขาสนใจจริงๆถึงรอบระยะเวลาที่เขาโอเคเขาบอกว่าเขาก็จะพร้อมแล้วถึงที่สุดแล้วก็ไม่สามารถเคลียร์ได้ เหมือนเดิมนักต่อนักแล้วครับ ดังนั้นลูกค้าคือมหาศาล คือโอเพน ไม่จำกัดว่าจะต้องคนนี้เท่านั้น อ่าข้อสี่ข้อสี่ วันนี้เราคุยกันในประเด็นที่ว่า อย่าหลงสร้างบ้านอย่าหลงเริ่มต้นลงทุนเพราะลูกค้าบอกว่าอยากเห็นบ้านจริง มีท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ หลงประเด็นนี้เยอะเหมือนกันนะครับ อ่าเราก็เลยถามไปว่าอ้าวแล้วเขาพูดเยอะไหมเขาพูดประมาณสองสามคนแล้วสองสามคนที่พูดก็คือไม่ใช่คนที่มีศักยภาพที่จะกู้ได้เลยนะ เพราะปกติคุณจะต้องรู้ก่อน ทำงานอะไรรายได้เท่าไหร่มีภาระหนี้สินยังไงบูโรได้หรือเปล่ากระบวนการขั้นตอนในการวิเคราะห์ลูกค้าเบื้องต้น ไม่ใช่ใครพูดมาว่าอยากเห็นบ้านจริงอยากเห็นบ้านจริง ก็วิ่งตามเขาหมดไม่เอา นะครับถ้าทำตามขั้นตอนที่ผมว่า เราจะสร้างบ้านอย่างมีความสุขเพราะจากข้อมูลที่เราได้สำรวจตลาดมาอย่างดีแล้ว แล้วเราจะรู้ว่ายังไงมันก็ขายได้ นี่คือสุดยอด ข้อสี่ข้อสี่ข้อสี่ ถึงจะยังไงก็แล้วแต่ ต้องขายก่อนอยู่ดี โอเคไหม ไม่ใช่ว่าเราเทสตลาดเปิดตัวไปมีลูกค้าติดต่อมาห้าคนสิบคนแล้วก็บอกว่าอยากเห็นบ้านจริง แล้วเราก็หยุดขายเลยนี่คือหายนะนะ บอกไว้เลยนะ ยังไงคุณจะต้องขายก่อนแล้วขายเรื่อยๆขายต่อเนื่องขายสม่ำเสมอ อ่าเดี๋ยวก็หยอดขายแล้วเดี๋ยวก็หยอดขายแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะลูกค้าที่เข้ามาไม่ได้หมายความว่าจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หัวใจสำคัญที่ผมไม่ขายก่อนเพราะเราต้องการที่จะรู้ตลาดในพื้นที่ตรงนี้อันดับแรก อันดับต่อไปเราต้องการที่จะวางแผนวิเคราะห์ลูกค้า ต้องเคลียร์บัตรเครดิตไหมงวดรถไหม ปิดตัวนี้แล้วต้องรออีกสามเดือนรออีกหกเดือนบางคนรอเป็นปี ถ้าอยู่บ้านเสร็จแล้วขายตุ้มลูกค้าเข้ามาห้าราย มีปัญหาบูโรสามราย สองรายต้องปิด แล้วก็รออีกสามเดือน บอกก็เลยเสียแผนหมดเลยไหมผิดแผนหมดเลยแทนที่จะได้ยื่นกู้แล้วได้โอนแล้ว ไม่ยอมขายสักที ยังไงก็จะต้องขายก่อน อย่าเพิ่งไปหลงคำพูดที่บอกว่าอยากเห็นบ้านจริง แล้วก็ลูกค้าติดต่อสอบถามมาในระดับหนึ่งก็บอกเฮ้ยมันขายได้มันขายได้แล้วก็หยุดการขายเลย มีนะครับ อย่าไปคิดเหมือนอย่างคนที่สายป่านเขายาวแล้วเขามีฐานลูกค้าเดิมแล้วเขาเดินทางมาเฟสสิบเฟสยี่สิบแล้วอย่าไปคิดอย่างนั้นเราเพิ่งเริ่มหลังแรกเพิ่งเริ่มเฟสแรกเราจะต้องสะสมฐานลูกค้าของเราเองก่อน ของเขาขายมาพอสมควรแล้วเขามีฐานลูกค้าแล้วเขามีสต็อกลูกค้าแล้วเขารู้แล้วเฮ้ยหลังนี้สมควรจะเป็นของใครสมควรจะส่งข้อมูลหลังนี้กับใครสมควรจะวางแผนให้กับใครเขารู้หมดแล้ว แต่ของเราถ้าเรามุ่งหน้าแต่สร้างอย่างเดียวสร้างอย่างเดียวสร้างอย่างเดียวแล้วก็หยุดการขายเพราะลูกค้าบอกว่าอยากเห็นบ้านจริงเนี่ย คนละเรื่องเลยนะครับ คนละเรื่องเลย แล้วถ้าเป็นเงินในอนาคตซึ่งมีดอกเบี้ยแอบแฝงมาด้วยเนี่ยกว่าที่จะเจอลูกค้าที่ใช่ ดอกกินกำไรเกือบที่จะหมดแล้ว ไม่ไม่สนุกแล้ว ผัวเมียมองหน้ากันเนี่ยเริ่มที่จะมองหน้าไม่ติดแล้วบรรยากาศภายในครอบครัวไม่แฮปปี้แล้วเรื่องนี้สำคัญสุดๆผมถึงบอกมาโดยตลอด ขายก่อน ถึงจะยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องขายก่อนขายอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โอเคไหมครับข้อนี้โคตรสำคัญข้อห้าข้อห้าข้อห้า ยุคนี้ ลูกค้ามีข้อมูลโคตรเยอะครับ ลูกค้ารู้เยอะว่างั้นเถอะตอนนี้ลูกค้ารู้เยอะลูกค้าที่บอกว่าอยากเห็นบ้านจริงก่อนนั่นแสดงว่า ไม่ใช่ลูกค้าตัวจริงสักเท่าไหร่ เพราะอะไรครับ เพราะข้อมูลมันถึงกันหมด บ้านอย่างนี้เขาเคยเห็นมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเขาไปดูโครงการอื่นมาเยอะแยะมากมายแล้ว เราจะสร้างบ้านที่มันแปลกพิสดารมากกว่าคนอื่นสักเท่าไหร่กันเชียว มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละถ้าว่าจริงอ่ะ จริงไหมครับนั่นแสดงว่าบ้านหน้าตาอย่างนี้เขาเคยเห็นแล้ว แต่ที่เขาบอกว่าอยากเห็นบ้านจริงก่อน ด้วยเหตุผลอื่นๆมากกว่าที่อยากที่เห็นบ้านจริงๆเฮ้ยยังติดค่างวดรถอยู่เว้ยต้องเคลียร์บูโรก่อน รอขึ้นเงินเดือนก่อนรอโบนัสก่อน รอแต่งงานก่อนปีหน้าอะไรก็แล้วแต่ครับ เข้าใจตรงกันไหมครับ เพราะในยุคปัจจุบันนี้ข้อมูลทุกสิ่งอย่างมันถึงกันหมดบ้านหน้าตาอย่างนี้เขาดูในโลกออนไลน์แป๊บเดียวเขาก็รู้แล้ว ตกแต่งประมาณนี้เขาเห็น สาม ดี แป๊บเดียวเขาก็รู้แล้วมันไม่เหมือนรุ่นก่อน ที่แบบว่าเฮ้ย สร้างออกมาจริงมันจะตรงปกหรือเปล่า รุ่นก่อนผู้ประกอบการเอาเปรียบผู้บริโภคเยอะ <laughs> เพราะข้อมูลมันไม่ได้ออนไลน์มันไม่ได้ถึงกันมากมายขนาดนี้กว่าจะมีปัญหาร้องเรียนอะไรกันโอ้โหหลายขั้นตอน แต่ในยุคปัจจุบันนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนครับผู้ประกอบการเนี่ยกลัวผู้บริโภคนะตอนนี้ เราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการรายย่อย อ่าสร้างแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรก้าวหลังลงมาเนี่ย ทำดีมากๆบางคนเนี่ยขนาดไม่จัดสรรถนนจัดไปเลยแปดเมตร สาธารณูปโภคแบบเต็ม ไฟสามเฟสตลอดพื้นที่ให้เต็มที่ ขายถูกโครงการจัดสรรขนาดใหญ่ หลายแสนน่ะเพราะอะไรครับ เพราะเรารู้ไงว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเขามีข้อมูลเยอะเราจะไม่ง่ายๆไม่ได้แล้วมาตรฐานทุกสิ่งอย่างดีหมดเลยพรบการจัดสรรที่ดินสองห้าสี่สาม ที่เขาออกมาหลักๆก็คือ ในส่วนหนึ่งเพราะป้องกันผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอาเปรียบ พวกสาธารณูปโภค อ่า นะครับพื้นที่ใช้สอยส่วนกลางส่วนรวมต่างๆนานาเนี่ยเขาก็เลยถูกกำหนดไว้ตามข้อกำหนดของการจัดสรรเพื่อไม่ให้ผู้บริโภคถูกเอาเปรียบ และก็มีการจัดโซนต่างๆเพื่อให้บ้านเมือง มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะข้อมูลมันยังไม่ถึงกันเยอะขนาดนี้ผู้บริโภคถูกเอาเปรียบเยอะมากๆจากผู้ประกอบการรุ่นเดิมๆแต่ในยุคปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนหมดแล้ว ถ้าว่าจริงๆอ่ะพรบพวกนี้ก็สมควรที่จะเปลี่ยนด้วยนะบางอย่างนะ สมควรที่จะเปลี่ยนด้วย เพราะมาตรฐานทำดีทำดีกว่าอีก <laughs> ใช่ไหมครับ เข้าใจตรงกันนะ ข้อห้าคือสิ่งที่เราจะต้องเก็ตถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคได้แล้วครับ ถ้าวันหนึ่งที่เราได้ยินจากลูกค้าบอกว่าอยากเห็นบ้านจริงก่อนอยากเห็นบ้านจริงก่อน นั่นแสดงว่า เขายังไม่ใช่ลูกค้าที่แท้จริงเขายังไม่พร้อม เขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องเคลียร์ตัวเขาเอง ลูกค้าที่ต้องการบ้านของเราจริงๆเขา รอได้ครับ แต่หลักใหญ่ใจความ mindset ของท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนเลยนะที่ผมจะให้คืนนี้แล้วนะ อ่า mindset ที่ยิ่งใหญ่ของท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนเลยก็คือ คุณจะต้องลงทุนด้วยความมั่นใจจากข้อมูล ว่า เราลงทุนสร้างบ้านในพื้นที่ตรงนี้ในทำเลอย่างนี้ขนาดพื้นที่ใช้สอยต่างๆประมาณนี้รูปแบบบ้านประมาณนี้ ราคาโปรโมชั่น มันตรงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ที่เกิดจากการที่เราได้สำรวจตลาดมา ดูโครงการอื่นจุดเด่นจุดด้อยยังไงมันก็ขายได้ฉันไม่ได้ลงทุนเพราะมีใครมาบอกว่าอยากเห็นบ้านจริงก่อน เข้าใจไหมครับ ผมไม่ได้ลงทุนเพราะว่ามีใครมาบอกกับผมว่าอยากเห็นบ้านจริงก่อน ไม่ใช่ ผมลงทุนเพราะผมได้สำรวจตลาด ดูกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ดูโครงการอื่นในพื้นที่แล้วผมมองว่าเฮ้ย ขนาดสร้างแค่นี้ก็ยังขายได้ทำไม Enjoy Home จะขายไม่ได้ ผมเลือกลงทุนจากตรงนี้ครับ แล้วทุกช่วงของการเดินทางคือความมั่นใจ เราสร้างอย่างมั่นใจเลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีลูกค้า น้องเบสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าขอบคุณมากครับทักทายกัน โอเค พี่บอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เมนูเย็นที่ผ่านมากินอะไรครับ
กินข้าวกับหมูทอดครับ
ตอนเย็นที่เราไปดูที่กันเป็นไงบ้างที่พ่อพาขับรถไปดู ก็ยังก็โอเคอยู่รถ ในพื้นที่กับรถก็มีการผ่านสัญจรเรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็ต้องไปดูหลายๆช่วงเวลานะลูกเนาะถึงจะรู้เนาะ น้องบอสเขาไปน่าจะไปเจอครั้งสองครั้งอยู่อ่าก็ยังไม่ขาดยังไม่ขาดฝึกวิเคราะห์ทำเลไปกับพ่อด้วย <laughs> อ่าสวัสดีพี่ๆสิ
พี่ๆทุกคนสวัสดีครับ
อ่าพี่กรณ์ชัย
พี่กรณ์ชัย
พี่เสเดช
พี่เสด็จ พี่พิธิพัฒน์
อ่า
พี่มา มารสลี
อ่า
พี่เบนซ์สวัสดีครับ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอสกับพ่อหน่อยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอสกับพ่อด้วยนะครับ พี่ทีเคสวัสดีครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะสั้นๆง่ายๆสวัสดีครับคุณนัทเพิ่งเข้ามาหรือเปล่าโอ้โหเราไลฟ์ใกล้จะจบแล้ว ขอบคุณทีมงานเราทุกๆท่านนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวไปเชียร์โรลส์รอยคันที่สองก่อนว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> แล้วเจอกันนะครับ ท่านเจ้าของโครงการ ลงทุนอย่างมั่นใจจากข้อมูลที่เกิดจากการลงมือทำของเราเอง เวลาที่เราได้ยินข้อมูลอะไรที่มันไม่ใช่มันไม่โดนคุณจะไม่เขว ไม่สับสนไม่วิตกกังวล แล้วการเดินทางคุณจะโคตรสนุก โอเคนะครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ สวัสดีครับบ๊ายบาย